เป็นนักพากย์มา1 ปี มีอะไรอัปเดตบ้าง มีใครจำคลิปที่ผมไปเรียนและประกวดตอนนั้นได้ไหมฮะ หลังจากที่ผมได้พากย์ภาพยนตร์เรื่องแรกอย่าง Despicable Me 4 คุณคงคิดว่า
โอ้โห งานเพียบแน่
ฮ่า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 ไม่ ดังคำกล่าวที่ว่าการได้มาไม่ยากเท่ากับการรักษาให้อยู่ตลอดไป เพราะตั้งแต่หนังจบผมก็นั่งเหงายาวๆเลย แต่สิ้นปีก็มีพี่เฟิร์สนักพากย์ตัวเฮียที่ติดต่อไปลงเสียง announcer บ้าง และก็ได้พบปะกับนักพากย์อีกหลายๆท่านครับ
เรือกระจก
สวยเลิศจากนั้นผมตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่า ปีนี้ผมต้องได้พากย์โปรเจกต์ใหญ่ๆ ให้จงได้ จนกระทั่งอยากได้เสียงผู้ชายวัยรุ่น 18-25 อ่านหนังสือคล่องจัดๆ เป็นคนเกรียนในกมลสันดานเผื่อไม่ชัดขออ่านอีกทีสิ เป็นคนเกรียนในกมลสันดาน กูนี่หว่า ผมจึงต้องคัดกรองหนังการ์ตูนอนิเมะซีรีส์เพื่อทำเป็น demo และส่งไปให้พี่ไบค์ครับ และผลที่ได้ก็คือ ผมได้พากย์แอนิเมชันซีรีส์เรื่องแรกเป็นของตัวเองแล้ว yes ขอบพระคุณพี่ไบค์มาก ๆ นะครับ ที่ให้โอกาสและบทนี้กับผม ซึ่งบทตัวเอกนั้นเป็นอะไรที่ท้าทายกับผมมาก และบทของเรื่องนี้แม่งฮิตเหมาะกับผมสุด ๆ แถมมีพี่โอพากย์เป็นพ่อผมอีกต่างหาก นอกจากเรื่องนี้ก็มีไปพากย์รายการวาไรตี้ของจีนบ้างครับ อย่างรายการ Love Casting ผมก็พากย์เป็นอาเปิลพิธีกรรายการถูกใจเจมากพอมาถึงจุดนี้ผมอยากจะถามทุกคนหน่อยครับว่า คุณคิดว่าเสียงสวรรค์มันจะมาในรูปแบบไหนได้บ้าง เพราะของผมคือเสียงนี้ ครับสวัสดีครับพี่ก๊อตฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ทำไมไม่รับสายเมื่ออายุเท่าไหร่แล้ว อิสระพัก
นี่คือสัญญาณที่ทำให้ผมได้รับรู้ว่ากำลังจะได้พากย์หนังเรื่องแรกในปีนี้ ซึ่งพอผมรู้ชื่อเรื่องปุ๊บ นี่คือ react ของผม แม่งยิ่งกว่าเนื้อเต้น หัวใจกูแม่งกระเด็นออกมาแซมบ้าและไอ้สัสและวันที่ต้องพากย์ก็มาถึง
แล้วจ้าสตูดิโอกันตนาที่เดิมบ้านเก่า
ที่เดิมที่คุ้นเคยที่มีเงื่อน
และเนื่องจากหนังยังไม่ฉายขออนุญาต skip ไปตอนพูดความรู้สึกเลยแล้วกัน
เอาจริงช่วงชีวิตหนึ่งนี่ก็เราอยู่กับ มาเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วนะตั้งแต่ผมยังไม่อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ยังไม่อยู่จุดนี้โอ้มาถึงจุดนี้ได้คือมาไกลมากนะได้พากย์เรื่อง แล้วก็เป็นตัวละครที่ไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวไหนเข้าไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> เป็นตัวเนี้ย work แล้ว work สุดแล้ว work สุดๆแล้วโคตรน่าดูไปดูเหอะไอ้เหี้ยหาจริงกูพากย์แล้วกูยังตลกเลย
ทีนี้หน้าที่ของกูได้หมดลงแล้ว เชิญเดาและมโนกันต่อไปว่าผมได้พากย์เรื่องอะไร